สี่ ข้ออัปเดตเงินเยียวยาประกันสังคม การเยียวยารอบที่สาม การตรวจสอบสิทธิ์ การทบทวนสิทธิ์ แล้วก็วันโอนเงินครับ อัปเดต สิบสี่ กันยายน หกสี่ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ สี่ ข้ออัปเดตเงินเยียวยาประกันสังคม อัปเดต สิบสี่ กันยายน หกสี่ จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ประเด็นสำคัญในคลิปนี้ก็คือการเยียวยารอบที่สาม การตรวจสอบสิทธิ์ การทบทวนสิทธิ์ แล้วก็วันโอนเงินรอบใหม่ เช่นรอบที่สองนะครับผม โดยอัปเดตข้อที่หนึ่งนะครับ การเยียวยารอบที่สามนั้นจะมีหรือไม่ คำตอบคือมีโอกาสน้อยครับ ถึงแม้พรกฉุกเฉินจะประกาศถึงกันยายน หกสี่ แต่ว่าพรกได้เริ่มมีการคลายล็อกหลายกิจการนะครับ โอกาสที่จะเป็นการเยียวยารอบที่สามนั้นจึงมีน้อยครับผม อัปเดตข้อที่สอง การตรวจสอบสิทธิผู้ที่สมัครมาตรา สี่สิบ ใหม่ ให้ทำการตรวจสอบที่เว็บประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับถึง ยี่สิบ กันยายน หกสี่ ถ้าหากท่านตรวจสอบแล้วถึง ยี่สิบ กันยายน หกสี่ แล้วหากได้สิทธิ์นะครับ ก็ให้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชนผูกกับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย เพื่อรับเงินเยียวยาครับ แต่ถ้าหากตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับภายใน ยี่สิบ กันยายน หกสี่ ก็ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ครับ โดยนะครับ มีก็คือหากเป็นม สามสาม อยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่ได้ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ประเด็นผิดพลาดนะครับ คือนายจ้างม สามสาม ไม่ได้แจ้งสาขาใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มครับ อันนี้ให้ติดต่อนะครับ โดยการดาวน์โหลดเอกสารเพื่อที่จะให้นายจ้างนะครับ ตรวจสอบข้อมูล ยื่นเอกสารประกอบในการยื่นทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับผมสำหรับม สามสาม ส่วนม สามเก้า ม สี่สิบ คนเก่าหากมีทะเบียนบ้านหรือชำระเงินสมทบที่จังหวัดสีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้ว แต่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อัปเดตข้อที่สาม คือการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้น สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มในเน็ตได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เช่นเดียวกันนะครับ หรืออาจรับเอกสารได้ที่ประกันสังคมจังหวัดครับ โดยเมื่อกรอกข้อมูลแล้วก็ยื่นเอกสารประกอบแล้ว สามารถยื่นเอกสารประกอบได้ที่สำนักงานประกันสังคม หรือส่งทางไปรษณีย์ไปยังประกันสังคมจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดได้สองงวดครับ ส่วน สิบหก จังหวัดได้หนึ่งงวดนะครับผม ท่านผู้ชมครับ เรามาดูวันโอนเงินเยียวยารอบใหม่กันบ้างครับ ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ นี้จะเป็นวันรับเงินงวดที่สอง แล้วก็รับเงินผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่นะครับ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ จะเป็นการโอนเงินม สี่สิบ ที่สมัครใหม่ใน สิบหก จังหวัดหลัง ที่สมัครภายใน สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ อันนี้ได้ หนึ่ง เดือน ห้าพัน บาท ผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนครับ พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ จะเป็นคิวของม สามเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแรกรอบที่สอง ห้าพัน บาทครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายนนะครับผมจะเป็นคิวของมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกรอบที่ สอง ห้าพัน บาทครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยานะครับจะเป็นคิวของม สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัดแรกรอบที่ สอง สองพันห้าร้อย บาทครับ พอวันที่ ยี่สิบแปด กันยานะครับจะเป็นคิวของมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกที่สมัครใหม่ รับทีเดียว สอง เดือน หนึ่งหมื่น บาทครับผม เรามาทวนกันอีกครั้งว่าจังหวัด ยี่สิบเก้า จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างเนาะ ได้รับ สอง เดือนสำหรับ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ สิบสาม จังหวัดก็คือ อ่ากรุงเทพนะครับ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา อันนี้เป็น สิบ จังหวัดแรกครับ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา อันนี้เป็น สาม จังหวัดที่ประกาศอันดับที่สองนะครับ กลุ่มนี้จะเป็น สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มได้รับ สอง เดือนครับ แล้วก็ สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มหลังนะครับ ก็คือนครราชสีมา ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และสิงห์บุรีครับ อันนี้เป็น สิบหก จังหวัดสีแดงเข้มหลังที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา หนึ่ง เดือนนะครับผม โอเค ท่านผู้ชมก็ทบทวนกันเนาะ สี่ข้ออัปเดตเงินเยียวยาประกันสังคม มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ อัปเดตกัน สิบสี่ กันยายน หกสี่ เยียวยารอบที่สามนั้นอาจจะมีโอกาสน้อยนะครับ แล้วก็การตรวจสอบสิทธิผู้ที่สมัครไปนั้น สามารถตรวจสอบสิทธิได้ถึง ยี่สิบ กันยายน หกสี่ หากไม่ได้รับสิทธิ์ก็ให้ทำเดินการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็อัปเดตวันโอนเงินเยียวยารอบที่สอง แล้วก็ผู้สมัครใหม่ตามที่ได้ประกาศไปนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ